วิ่งมานี่ มานี่พ่อซื้อของมาฝากกันเร็ว มานี่มานี่ อ่า นี่มาเอานี่มาเอานี่ เอิ่นง่ายเถอะวะ ว่า อ่าเขาสวยมา อ๋อสวยอยากใส่อันนี้เหรอ พ่อซื้อมาให้น้องนะ ใส่นั่งลงก่อน เดี๋ยวเขาสวยใส่ใส่ก่อนนะ โอ้สวยอยากใส่แล้วลูก โอ้ สวยใส่อันนี้โอ้น่ารักจังเลยทีเนี้ย ขอมือหน่อย น่ารักไหมขอมือก่อน เนี่ย ขอมือได้ไหมเนี่ยพ่อขอมือได้ไหม ทำไม งอนพ่อเหรอที่พ่อเอาน้องมา เนี่ย ให้พ่อเลี้ยงหน่อย ให้พ่อเลี้ยงน้องหน่อยนะ ก็มาอยู่เพื่อนเขาสวยไง เขาสวยจะได้มีน้องผู้หญิงน่ารักน่ารัก แบบที่เป็นไซบีเรียนไง เขาสวยเข้าใจพ่อใช่ไหม เฮ้ยกี่เด้อ มานี่ เต้เด้ดุดุดุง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  นี่ กูต้องทานใหญ่จักหน่อยนี่นี่ คือใหญ่แต่วะ เหมือนข้าวเจ้าเลย
ไม่เหมือน
เหมือน
ไม่เหมือน
ตุ้ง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  เหมือนข้าวเจ้าเลยเจ้า
ไม่เหมือน
เลยวางลงใจมัน ข้านี่แกล้งม้ากู อ่ะลุกไป ลองเดินดิ ลองนั่งดิ มันใหญ่โบดเว้ย อ่า อ่าทำไมมัน น่ารักจังเลย น่ารักจังเลยใหญ่แต่วะ บักข้าเจ้าแนม บักเจ้า เจ้า เจ้า เจ้าจำได้ไหมโบของใครเนี่ย จำได้ไหมโบของใคร อันนี้โบใครมาใส่เร็วมาใส่เร็ว แหม ผู้ใดมันจะใส่คือบักเจ้าเนี่ย เอา รอแล้วไปปะเนี่ย
เข้าหาแมงหมูลูกอีหัน
หายลูกกักแค่ปกติ อ่ะมันออก เมื่อกี้ก็ยัง ไม่ออก จะอยู่ด้วย ออก มึงต้องออก บ่มักก็คือบ่มักถ้าได้มักอยู่ถ้าได้ปลูกปั้นบ่ได้ มักอาจไม่ได้เสียงน้องกูเสียงอีจาก ก็หนูมาเกิดใหม่ค่ะสากเองจำไม่ได้เหรอ ก็หนูเสียไปได้ร้อยกว่าวันนะหนูเกิดมาห้าสิบกว่าวันนะหนูเอง อย่าขยับนะหนูตกนะ ไปเกิดใหม่เลยนะเนี่ย ไปเกิดใหม่เลยนะเนี่ย
ตัดดากล้องอะมึงคิดบ้างโลด
เหนียวออก
เฮ้ย
เหนียว เออ เขากำลังเป็นพี่น้องกันอยู่ บ่มักโบบ่บ่มักเก่ามาปีกูมัก กูก็รอเดี๋ยววะ ตกเนี่ยมันจิตก มันจิตก อยู่ทางหลังไอ้ไปมันจิตก เออ นี่อ้อมอกไว้อ้อมแขนไว้เบิ่งสิลุกก็ได้บัดนี้ลุกแล้ว สิลงแล้วบัดนี้ เออ อ่อนอัวเว้ย ทำไมไม่มีใครสนใจเล่นกับหนูเลยอ่ะ อืม เขาบอกว่าฝากให้พี่เจ้าดูแลหนูทำไมพี่เจ้าไม่ดูแลเลย มันสูงอะกลัว
เปลี่ยนเสียงเปลี่ยนเสียงติดลิขสิทธิ์
กูเป็นพันธมิตรเนี่ยนี่ที่แต่อะไรเสียงดิ
ติดลิขสิทธิ์อีสานบ่ได้บ่ได้สิไม่ได้เสียงนี้บ่ได้ไปหาเสียงใหม่
อืม กูลาบะแบงหึกูลาบะ ลาบะแบงแบงกูลาบะลาบะแบงหึกูลาบะ ขนาดโบแดงโบแดงล่อคักในช่วงนี้อืม
เอาไม่เป็นไรนะครับ พี่เดี๋ยวจะขึ้นมาดูแลน้องเองครับ อืม พี่เดี๋ยวจะดูแลหนูเอง หนูจะได้ไม่ตก พี่บังไปหมดแล้ว
นี่เราอยู่ไหนเนี่ย
ยายยายยายไอ้ถุงผ้าอยู่หัวอยู่หัวอยู่หัวโต๊ะอยู่ไหนได้
นั่งอยู่ตรงนี้นะ ดูแลน้องนะ กูบรับปาก